ว้าว มาแล้วว่ะแชท Futties begin now bro yes ไม่รู้วันนี้จะออกหนึ่งอันนี้หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เรามาวายกันแชท มา check it out กันว่ามีอะไรบ้างนะ มา check it out กัน my G Futties Cup ใช่ไหม Futties Cup ให้เล่นทั้งหมด 14 win ตามทางมีโบนิเฟสเหรอชายผู้เกิดมาเพื่อฆ่าวาเวกฮอนหรือเปล่าโบโบนิเฟสและแอเรียลพลัสไมจีเดสโคโบนิเฟสบุ๊กโบ แล้วก็แฟรงค์เหรอแฟรงค์เคซิเย่พรีเมียมเหรอแชท 4 4แฟรงค์เคซิเย่4 4พรีเมียมแชท ว้าว แล้วก็แจกเป็น the best right back in the game bro ขอบคุณมาก EA ที่ทำให้ผมมีไฟใน Futties ในอาทิตย์นี้นะ bro อันนี้อะไรอ่ะ Futties re-release batch 1 player pick อะไรวะ 86 ไม่ต้องใช้ตัวพิเศษใช่ปะแชท scam ไหมอะรีวิวหน่อยดิ my G ก็คือเอาพวก Futties กับไอ้พวก promo เก่าๆมาเป็น player pick ใช่ไหม scam ไหม bro scam ไหมฝากรีวิวหน่อย my G ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่น scam จากมันยังไงก็ไม่รู้อะ bro อีกคนนึงลูคิต้าโมดิช bro วัยรุ่นโครเอเชียแชทใช้แค่4 squad เอง bro 90 89 87 86หุยไม่แพงนะแชท ผมว่าถ้าเกิดแชท loop ไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้รีบลงมากมันทันอยู่นะ bro 5 5 โมดิช high high อ่ะมีตะขอมี anticipate อ่ะ bro อู้ high high ด้วยใช่ปะ stamina 99 หมดห่วง bro วู้แล้วเป็นพรีเมียมด้วยเหรอ เฮ้ยผมว่าโอเคนะเว้ย bro ริคาโดกาก้าเหรอเจ้าโอ้โหฮะ 5 5 high high ริคาโดกาก้ากองหน้าปีกซ้าย ว้าวแชทริคาโดกาก้าอ่ะ bro โหมีปั่นมี rapid มี take diff มีจับบอลทอง เฮ้ยแชทจะเอาจริงนะเว้ยผมเห็นลูคิต้าโมดิกกับกาก้า ผมรู้สึกผมใจสั่นกับกาก้ามากกว่าว่ะ bro จะมีใครทำกาก้าปะคือผมอะแค่ที่สองตัวที่ลงมาใหม่นะเว้ยแชทว่าผมใจสั่นกับโมดิชหรือผมใจสั่นกับกาก้ามากกว่าผมรู้สึกว่าผมใจสั่นกับกาก้าว่ะ bro Daily Goal ทำได้10รอบนะ bro ฮะ what for real เอาจริงดิ bro 10รอบจริงปะเนี่ย no way แชทมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ จริงป้า10รอบเลยเหรอ โอ้ EA Daily Goal 10รอบเหรอ W dude thank you EA ที่มอบช่วงเวลานี้ให้กับผม bro อเล็กเซีย the Queen พูเทลาส bro 5 5แชทเฮียแล้ว play style แม่งแบบ OP หมดเลยอะ bro จับบอลทอง ping pass ที่ W นะ มีติกี้ตะก้าเงินด้วย มีปั่นแล้วก็มี incentive bro นี่คือแบบ top กลางรุกใน 4-3-2-1 ที่ดีที่สุดในวิดีโอเกมตอนนี้แล้วปะกิลมาโด bro เก่งแค่ไหนก็แพ้คุคูเรย่าอยู่ดีกิลมาโด 5 5แชทเล่นกองกลางได้ปะ EA รู้ดีว่าควรทำอะไร my G EA มันรู้ดีว่าควรทำอะไร bro insane แชทกิลมาโด dude Let's go โซเฟีย โซเฟียผู้ cook ผมในทุก moment เว้ย โซเฟียสมิธสำหรับผมแม่งคือเอ็มบัปเป้หญิงคือโยฮันครอยฟ์หญิงเลย bro เอาจริงแม่งโคตรแจมอ่ะ defense 56 คือแม่งหลอก bro ไอ้เหี้ยโซเฟียสมิธอย่างแจม my G อยากได้นะเว้ย bro เหี้ยอย่างเดือดดีว่ะแชท Daddy เนมา right here bro Daddy เนมา <laughs> End game แชท end game bro Daddy เนมา end game แน่นอน bro JC เหรอ JC แชท 55 JC โอได้โปรด EA ได้โปรด give me this card แชท JC so good bro ได้โปรด give me this card bro JC แชท EA ได้โปรด give me JC bro เฮ้ยทำไม Ribery กับ JC มันอยู่เยอะจังอะ Stoichkov ใช่ไหม ตัวรองลงมาใช่ป่ะ Stoichkov 55 เหมือนกัน ตึงนะเนี่ย bro 55 Stoichkov ตึงนะเว้ย บาเลซี่ pace 88 แชทมี aerial bro อาจารย์มาดินี่ bro มาดินี่เก่งเท่าไหน บาเลซี่เก่งกว่า bro เพราะนี่คืออาจารย์มาดินี่แชทไหนลองดูดิ one of four 81บวก3ใบ bro Yo แชท rate เฮ้ย rate มันโอเคนะเว้ย bro 93โพโดสกี้ bro Yo dude <laughs> เฮ้ยแชทหรืออยู่นี่ตลอดทั้งวันทั้งคืนอุ้ย dude ขนาดนี้เลยเหรอ bro เฮ้ย ไม่หยุดไม่หย่อนแล้วมั้งแชท ไม่หยุดไม่หย่อนแล้วมั้ง That's cool bro That's cool bro I take that dude เอาว่ะ รู้สึกเหมือนโดนล่อซื้อเลยว่ะ bro แชทใครที่ยังไม่ได้กด sub กด sub ให้ผมได้นะครับแชท for free bro กด sub for free นะไม่แชท ตอนนี้ผมมี 1,900 subscriber แล้วเว้ย ขอบคุณทุกการ support ทุกคนมากนะเว้ย ทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก minute watch ทุกคนผมขอบคุณทุกคนมาก เราเข้าได้แล้วว่ะ bro ตอนเนี้ย อีกไม่ถึง 100 sub เราจะเป็นยูทูบเบอร์ 2,000 sub แล้วว่ะ EA Play จะถูกกว่า 29 อีกไหมครับ แต่ว่า EA Play มันแจกกับ point เขียวไม่เยอะเท่า 2,900 ไง มันแจก 1,600 3 week เอ้ย3เดือนใช่ไหมล่ะคำว่า My G มันมีความเป็นตัวเอง That's how we live chat that's how we live ดูครับ bro ผมใช้bot trade จัดโดนแบนไหมครับ อัง นายกำลังมีความเสี่ยง bro นายกำลังก้าวขาเข้าไปครึ่งหนึ่งของตารางแล้ว my G ออกมา bro ไม่งั้น bro ต้อง Prison Break นะ bro bro อาจต้องโทรเรียกไมเคิลสกอร์ฟิลมาช่วยนาย โอเคแชทอันชุดที่สองว่ะ มาดูกัน Yo dude แชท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  my account is on fire right now my G on fire right now dude โอเคแชท it's okay my G เฮ้ย player pick มัน W มากเลยนะเนี่ยอู้เฮ้ย ไมเคิลสกอร์ฟ้าโอ้โอ้หูกานาโช bro วูชายผู้มีไอดอลเป็น CR7 แต่อยู่ทีมชาติเดียวกับ The GOAT ลีโอเนลเมสซี่ bro อเลฮันโดโคนาโชแชท ID bro คือ on fire จัดๆแชทแต่ยัง zero FUTTIES และแชทบอก on fire นะแชท เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยว Calm down โพล่า calm down มันก็แค่การ์ดเอก <laughs> หลีกเมกาใต้แมจิ ไอ้เหี้ยผมสมเพชตัวเองนะไว้โบ ในขณะที่ผมแบบว่าทำเป็นทำทรงแบบว่ามานั่งตื่นเต้นแบบว่าไอ้เหี้ย หุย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 ผมเปิดได้ตัว promo แชท my account is on fire ไอ้เหี้ยอีกมุมหนึ่งของโลกมันเขาอวด R9TY กันโบ <laughs> I will be there. Alright chat อันซูฟาติโบ I take that chat อันซูฟาติถามจริงมันต่างอะไรกับโทนี่โครสเรอัลมาดริดป่ะโบ ผมถามหน่อย <laughs> แต่ผมถามก่อนแอนซูฟาติทันเดอร์ซักต่างอะไรกับโทนี่โครสโกแรไหมจี ลูกแพ็คไหนไหนคุ้มสุดครับ ว่าผมน่าจะ PP ป่ะแชทน่าจะ PP แหละ น่าจะ81 PP แหละโบโพล่าคนหนึ่งวงการ grinding หรือไม่ก็เป็นแค่ไอ้กวกคนหนึ่งที่เสพติดการพนันยังไงล่ะ แล้วผลตอบแทนอะไรคืนมาไหม ผลตอบแทนคือผมเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมโบ ปวดหลัง คอไหล่บ่าปวดมากโบ นั่นคือผลตอบแทนโบ Office syndrome is coming to my body แชท แชท is icon เหรอ บลุยฟิโก้ใช่ปะ double ปะ แชท เวลูนี่เหรอโบ ว้าว dude เวลูนี่กับหลุยฟิโก้เหรอ มีสิทธิ์จะเป็น promo อื่นเพิ่มได้ปะ double icon ว่ะ มีสิทธิ์อีกปะในเนี้ย โอเคแชท Team of the Year ปะเอนโดเหรอโบเจียชีส so legend dude Team of the Season แล้วกูจะเฮทำไมวะ มันมีใครดีวะ Team of the Season ผมไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ หูเอลเบอร์เฮ้ย โอเคโว good fodder แชทเอามาลงในพวกนี้ได้ 85คูณ5ได้ 85คูณ5ครับไมจี พุตตี้ปะเนี่ย หู ฮีโร่ เดียโก้มาริโต้กอมานีพวกเนี้ยเหรอ หู เจอที่ดูเทค ไอคอนปะ โอเคแชทเอนโด ผมว่าเอนโดมาหาผมทุกแพ็ค triple trade เหรอ โย่แชท พอไหวปะโบ ถ้าเกิดตัวนี้ลง futchamp พอไหวปะแชท please ดูเนี่ย เฮ้ย เมนดี้ตัวนี้ลง futchamp ไหวป่ะแชทว่า ไอ้เชี่ยเขาหากันให้ควักนะเว้ยโบ 16,000 19ใบแชท let's go promo โบ เอเมียไบฟอสเบิร์ก to Asgard double ปะ alright แชทเรา exchange ได้ต่อเว้ยเอเมียไบฟอสเบิร์ก to Asgard my G I take that โดด87ปะ Nice chat, that's nice dude, that's nice 85คูณ5โบ หู เคซี่เย่อะหรือใครวะ FUT Birthday เอาจริงนะโบผมได้กินแล้วผมจะโดนคุกเลยว่ะ ฟังคอสกี้มาทุกเวอร์ชันยังไง หู Winter Wild Card ด้วยเหรอ เป็น 85 คูณ 5 ที่บัตรซบแน่นอนโบ เฮ้ย มาแล้วว่ะแชท อิตาลีด้วยโบ ใครวะ double ไป หู เฮ้ย แชทวีแฟร์ลิคี86โบไม่แย่โบไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลขศูนย์จะเปลี่ยนไหม ผมมี4แพ็คตรงเนี้ยโบ moment แห่งความเชื่อ จับตาดูโบ จับตาดู เทิก เทิกโบ Yo dude เห็นไหม dude See me โบ Look at me โบ Look at me my G Look at me โบ Sorry แชทไม่ว่ากันเนาะขอไปก่อนละกันเนาะแชทเนาะนะครับขอบคุณทุก <laughs> ผมว่าตัวนี้ยังต่ำต้องมีอย่างน้อย 3-4 แสนนะผมว่านะเว้ยแชท คารูลูอ่ะ ไม่มีทางที่การ FUTTIES จะถูกแน่นอนโบต้องมี 3-4 แสนอะ70,000 มึงเพิ่งมาไม่ถึง12ชั่วโมงมึงเหลือ70,000แล้วอ่ะโบ ไม่มีตัวริเวอร์เลยผม ไม่อยากจะเปิดการ์ดเลย จริงเหรอไม่มีริเวอร์แบบตึงๆเลยอ่ะที่กลับมา on pack ไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวใจผูกติดโบเฮ้ยโมซาร่า ไม่มีตัวริเวอร์เลย นี่ไงโบตัวริเวอร์ alright chat let's see โบจะมี FUTTIES หรือเปล่า อู้ ได้แฮงโคมาเอาจริงก็โอเคนะเว้ยแชทอย่างนั้นก็ได้ Team of the Season กลับมาว่ะ นอร์เวย์แชท ฮักเกอร์เบิร์ก เทอร์แลนด์ Team of the Season Future Star ทุกคนไอคอน มีใครเจ๋งๆอะเปเล่อะไรอย่างงี้อยู่ไหม มันยีนี่ เฮ้ย เฮ้ยเขาหากันให้ควักนะสมัยก่อนอะเฮ้ยโบ Evolution ปะมี Evo ปะ Potential ปะ มาดินี่นะเว้ยแชท เฮ้ย200,000แล้วเหรอ เวลาผ่านไปไวขนาดนั้นเลยเหรอโบ